อ้วนได้ควายจังได๋มาบาดนี้ควายแม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่นั่นบ่ลูกเพิ่นโอ้ลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องโอ้ยลูกแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นก็งามแข้งขาตนโตสีสันสุดยอดเลยสูงอยู่135บวกเลยเนาะพูดน่ะนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นตนโตดีดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องพูดน่ะถ่ายเพิ่นพี่น้องนั่นถ่ายเพิ่นลูกสาวงามเนาะ ลูกสาวงามงามลูกสาวสวยอีหลีพี่น้อง แม่ลูกคมนี่เปิดจังได สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขาย ควายมาเปิดราคาควาย มาสำรวจราคาน้ำเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เช้ามื้อนี้คึกคักเด้พี่น้องเนาะ คึกคัก ในช่วงที่นายฮ้อยจากเวียดนามเพิ่นไป กลับบ้านเพิ่นไป ช่วงเทศกาลตรุษจีนแต่ว่ามีมาอยู่พี่น้องมีมาบ่หลายคนพี่น้อง เวียดนามบ่หลายคนแต่ว่าเป็นฮ้อยไทยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายก็คึกคักพอสมควรนี่พี่น้องเนาะคึกคักพอสมควรอยู่ไทยซื้อไทยก็ยังคึกคักคือเก่าอยู่พี่น้องเนาะ ราคาสิเป็นจังไดในช่วงนี้มารับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับเพียงกับมีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพ่อเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละ150 บาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ550 บาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่150 บาทนะครับ เราจะมีคลิกนะครับคลิกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้350 บาทครับ350 บาท350 บาทนะครับชุดหนึ่ง มีทรงเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็ ชิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้300 บาทครับ300 บาท ตัวนี้300 บาทนะครับพร้อมสายเด้อ300 บาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุน 085 745 7439คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนทานเริ่มสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ
บ้านสว่างชาแนลสิพาพี่พาน้องไปรับชมบรรยากาศการซื้อการขายกัน มาเปิดคลิปกับควายงามเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นควายงามขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดแม่นี่
จ้าพ่อสวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีครับอ้อ
ขายให้พ่อแล้วจ้า
ห้อยถ้ำตัวนี้
แม่นค่ะ
โอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วแม่สาวงามงาม
เอามาหกตัว
โอ้บ่
ขายไปแล้ว
โอ้
3 4 ตัวจ้า
โอ้บ่หมานคักอันผูกอันไว้นี่จังได๋ซั่นน่ะบาดนี้
พร้อมนี่จ้า
เหลือจังไดบาดนี้โคมนี่
อัน ว่า29,000แหละจ้ะ
โอ้ว่า29,000เนาะว่า 29,000 ลูกแม่พร้อมอุ้ยลูกมาคืองามแต่เนาะลูกงามแม่บ้านๆลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ29,000เบิ่งบักพร้าวแม่เพิ่นงามหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ
ลูกแม่จ้ะ
สูงได้อยู่ประมาณบืนใส่130ประมาณเด้อพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เนาะแต่ว่าลูกสาวงามงามเนาะ29เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ
แม่นจ้ะ29 จ้ะต่อรอ้งได้ค่ะ
โอ 29 ต่อรองได้เด้เดี๋ยวจะไปเบิ่งถ่ายเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
086
086
239
239
7400
7400ผู้ใดสนใจก็โทรมา
จ้าห้อยแสงกบมาใส่จ้ะพ่อ
ต่อรองเพิ่นได้ห้อยแสงกำมะลาไสกาฬสินธุ์พี่น้อง29เด้เพิ่นไว้100โลก็ส่งฟรีเพิ่นว่าโอ้งามเด้แม่เพิ่นงามงามตนโตดีดีพี่น้องพุ่นน่ะ ห้อยแสงกำมะลาไสเพิ่นว่าอ่ะโอเคโอเคอ่ะนี่ลูกสาวงามงามพี่น้องลูกสาวงามงามลูกสาวเพิ่นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้29ได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ งามอ่ะ <laughs> มาเบิ่งหอยพ่น <laughs> อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ หอยเวียดจะไล่อยู่เด้อพี่น้องหอยเวียด สวัสดีครับขออนุญาตครับผมเปิดจังได
ว่าไว้32,000ครับ
แม่สาวบ่ฮึแม่สาวงามงามพี่น้องคืองามแต่เนาะ งามแต่พี่น้องนี่ ต้นโตหน้าตา แข้งขา เขาแก้วเนาะเขาแก้วเล็บแก้วเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายงามควายท้ายงามพี่น้องท้ายงามงาม เท่าไหร่ก็ล่ะ
32,000ครับ
32เพิ่นเปิดไว้แม่สาวสายใดฮึ
เป็นลูกอันพญาแสนครับ
พญาแสนอุ้ยงามเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งใส่แดดให้งามควายเผือกเพิ่นพี่น้อง32,000เอาไปเป็นแม่คอกแม่คายแม่พันธุ์สายเผือกพี่น้องงามๆควายเผือกเอาไปพัฒนาต่อยอดเนาะ32เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
080
080
093
093
8835
8835ผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเอาควายเผือกงามๆไป ไว้คอกไว้ฟาร์มเนาะโอเคขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อ่ะ อุ้ยควายเพิ่นผูกไว้มีแต่งามพี่น้องทางพุ่นเนาะ สวัสดีครับห้อยปู อันแม่ลูกอยู่บ่นี่ ใส่ลูกเพิ่น เอาควายอันห้อยซ่ามาเป็นลูก <laughs> คนละโตนี่พี่น้องบ่เกี่ยวคนละโตนี่ลูกเพิ่นโอ้นี่ลูกก็งามพี่น้องอุ้ยลูกผู้เนาะตันขนาดลูกผู้ของห้อยซ่าลูกแม่ของห้อยปูลูกผู้พี่น้องนั่นลูกผู้ได้ตัวนี้เด้อลูกผู้นี่แม่เพิ่นบักใหญ่เลยพี่แม่เพิ่นพี่น้องพูดน่ะเบิ่งวงเขาวงเดือนเพิ่นพี่น้องพูดน่ะสุดยอดเลยพี่น้องพูดน่ะ ใหญ่สูงได้อยู่135บวกเนาะ135บวกเลยแม่นี่นั่นลูกเพิ่นอุ้ยลูกท้ายตันครับดากตันเลยพี่น้องนี่ก้นตันเลยนี่ลูกชายเพิ่นอ่ะ เปิดบาทนี่
เปิดไว้32,000ครับ
32เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยปู085 496
5306
5306ห้อยปูจากบ้านดอนเพิงศรีเชียงใหม่อุบลราชธานีได้แม่ลูกลูกผู้งามมาฝากพี่ตอนน้อง3อย่างก็ล่ะ
32,000
32,000ได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องมันมาหน่อยปูขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ของหอยซ่าพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ เบิ่งไปแล้วในคลิป ที่แล้วแต่ว่ามาทบทวนให้เพิ่นอีกคลิปนี้งามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงของเพิ่นอยู่ หอยซ่าเนาะโอเคอ้าวใส่เบอร์โทรหอยปูก็ได้คลิปนี้คลิปมึงหันใส่เบอร์โทรกับของคลิปนี้ใส่เบอร์โทรหอยปูโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ราคาเปลี่ยนอยู่บ่
บ่ครับราคาเก่า
ทอเก่า 26ทอเก่าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ต่อรองได้ครับ26
ลูกแม่ได้พี่น้องงามได้พี่น้อง26นั่นลูกแม่นั่นของหอยปู32 26อ่ะผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์เดียวพี่น้องอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายทางพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ <laughs> สองตัวบักผู้น้อยทั้งสองตัว
ครับผม
ตัวนั้นตันตัวนี้จอย
ตัวนี้หนาเขางาม
<laughs> แต่ว่า ตัวนี้นี่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงได้พี่น้องแต่ว่าหน้างามเบิ่งวงเขาหน้าตาอุ้ยหน้าหมอท้องรอได้นี่พี่น้องนี่หน้าเขาเปิดกว้างๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต อ่ะ ไล่ละบาทนี่
นี่ก็ว่าพ่อกันนี่
<laughs>
27,000ครับสองตัว
27,000 2ตัว27,000 2ตัว27,000 2ตัวไล่ละหน่อยๆท่อนตัวนี่พี่น้องเนาะ
13
ไล่ละ13 หน่อยๆ13
500
500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ลายละได้พี่น้อง27เพิ่นเปิดไว้2ตัวหมอท่องตัวนี้หน้าตาตนโตดีได้พี่น้องตัวนั้นตนโตดีกว่า2บักผู้น้อยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093ครับ
093 1832
1832 960
960พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้มันมานขอบคุณหลายๆครับผม ต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายทางพี่น้ำพี่น้องเนาะ อ่ะ เผือกตัวนั้นคือบ่ลงมาหาหมู <laughs> มันขี้ดื้อว่าเผือกหน่อยตัวนั้นมันขี้ดื้อเพิ่นเลยเอาขังไว้ เผือกหน่อยเพิ่นเนาะเผือกหน่อยทั้งสองตัว <laughs> อ้าวมาบังพ่ออ้วนชุมแพสวัสดีครับ พ่ออ้วนได้ควายจังได้มาบาดนี้ควายแม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่นั่นบ่ลูกเพิ่นโอ้ลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องโอ้ยแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นก็งามแข้งขาตนโตสีสันสุดยอดเลยสูงอยู่135บวกเลยเนาะพูดอ่ะนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นตนโตดีดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องพูดน่ะถ่ายเพิ่นพี่น้องนั่นถ่ายเพิ่นลูกสาวงามเนาะ ลูกสาวงามงามลูกสาวสวยอีหลีพี่น้อง แม่ลูกคมนี่เปิดจังได
ผมเปิดไว้29,000อาจารย์
อุ้ยราคา29,000เด้พี่น้อง29,000แม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพร้อมแม่ใหญ่แม่งามพร้อม29,000พออ้วนเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ได้มาคมเดียวนี่บ่
แม่สาวน้อยนี่ครับ
โอ้นี่บ่แม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยแม่ขายไปแล้ว
โอ้ โอ้เหลือเท่าไหร่บาทนี่
เดี๋ยวอยู่เพิ่นห้องไว้10,000 กับ 500 อาจารย์
โอ้10,000 กับ 500
ราคาเกษตรกร
โอ้เป็นตาซื้อเลี้ยงของเพิ่น10,000 กับ 500พี่น้องงามของเพิ่นนี่พี่น้อง เนาะงามเนาะงามเด้พี่น้องตัวนี้10,000 กับ 500พี่น้องแม่สาวหน่อยโอ้ยพี่น้องเพิ่นแยกแม่ไป10,000 กับ 500ต่อรองได้จักน้อยอย่าต่อหลายเถอะเพิ่นว่าราคามันเป็นตาเลี้ยงเนาะเป็นตาซื้อเนาะเป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องอ่ะ10,000 กับ 500เด้พี่น้องราคาบ่อ่ะปลางัวไป อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรพ่ออ้วนพ่ออ้วนขออนุญาตเบอร์โทร
086
086
983
983
6548
6548ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดพ่ออ้วนชุมแพคนเดิม
ต่อรองได้
ราคาเป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆผู้อ้วนมันมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันมานเด้อ อ่ะราคาพ่อซื้อของเพิ่นพี่น้องอ่ะมันมาน มานแล้วบ่ครับเฮา
ก็ซื้อแล้วครับ
โอ้อันควายอยู่บ้านเด้เนาะแม่นบ่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเสือกเฮ็ดเข้าเฮ้โอ้นี่บ่โอ้สิเปลี่ยนเข้าได้บักภูบ่ไป จักบาทตัวนี้
28,000
โอ้28,000เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าใส่ยูเข้ามาอ้วนใหญ่ได้นี่โครงสร้างเพิ่นดีแต่ว่าตอนนี้จอยอยู่เนาะ
กล้วยมันขาดน้ำ
ควายขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น นี่อนาคตเอาไปซื้ออนาคตมันเนาะโอเคเลยเพิ่นซื้อได้ดีโอเคมันหมานครับผม
104
เนาะความสูงเพิ่นเนาะโอ้ความสูงเพิ่น147เพิ่นว่า บาทสวัสดีครับ ห้อยก้อยได้ของงามมากพี่น้องบุ้ยงามทั้งสองโตแม่สาวทั้งสองโตสาวหน่อยทั้งสองโตงามๆแข้งขาตนโตถ่ายเพิ่นพี่น้องหน้าตาดีดี ไล่แล้วจังไดห้อยก้อย
เปิดไว้รายละ5,500ค่ะ
15,500พี่น้องรายละ 15,500 เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องตนโตดีทั้งสองโตพี่น้อง งามเบิ่งถ่ายเพิ่นงามทั้งสองโตเด้พี่น้องพูดน่ะ งามพี่น้องเนี่ยถ่ายงาม งามงามพี่น้องงามงามงามทั้งสองโตพี่น้องพูดน่ะอ๋อนี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งแม่เอาสายเผือกบานตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ 15,500เอารายละ 15,500 ทอกันเผือกกะทอกันดำกะทอกันพี่น้องสามตัว สามตัวทอกันเบิดทั้งสามตัวพี่น้องของหอยก้อยโอ้งามเบิดทั้งสามตัวพร้อมพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องเนาะ งามครับพี่น้องเนาะโอเคเลย อ่ะ <laughs> ห้อยพ่นขายเนี่ยบ่ เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยก้อย 088 0 070 2209 ห้อยก้อย สวัสดิ์บุรีร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใด15 500 15 500 15 500งามเบิดสุโตเพื่อกะงามเนาะ ดำกะงามของเพิ่นควายเพิ่นงามเบิดทุกตัวราคากะทอกัน เป็นตาต่อรอง โอ้เป็นตาต่อรองเบิดทุกตัวพี่น้องต่อรองเอาถ้าต่อรองใส่กัน3ตัวนี่แห้งถึกเนาะครับเนาะ โอเคเลย
พร้อมส่ง
พร้อมส่งพร้อมพี่น้องเพิ่นมีรถรับส่งรถคันบักใหญ่เพิ่นบ่ต้องห่วงเอาหลายมันได้ก็ได้เนาะ โอเคมันหมาหน่อยก้อยขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดสนใจกันสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับโม่ควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละ150 บาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ550 บาทเด้อพี่น้องเด้อ1คู่150 บาทนะครับ เราจะมีคลิกนะครับคลิกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้350 บาทครับ350 บาท350 บาทนะครับชุดหนึ่ง มีส่งเก็บเงินปลายทางครับผมแล้วก็คลิกไม่นะครับไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้องเนี่ย ชุดนี้300 บาทครับ300 บาท ตัวนี้300 บาทนะครับพร้อมสายเด้อ300 บาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม 085 745 7439 คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ